โยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ArsenalGameKung นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Yellow Flash หรือ Minato ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Impact นะครับผม แล้วผมก็ทำการปั้นมันจนตันแล้วนะฮะ ยกเว้น stat นะ ยังไม่ตันแล้วก็ Blessing นะ Blessing ก็ยังเป็น Blessing กระโปกกระโปงอยู่นะ เพราะว่าผมกดสุ่มไม่ได้อะมันเป็น Blessing Strength อยู่ บวก 15 Attack แล้วก็บวก Magic 15 นะครับ บวกอย่างละเท่าๆกันนะ แล้วตัวนี้ก็มี stat ประมาณนี้นะฮะ Attack บวก 35% ระดับ S นะ HP บวก 20% ระดับ A Def บวก 25% ระดับ S ลบ ส่วนตัวนี้ Evo ไม่ได้นะ ถ้า Evo ได้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูหน้าตาตัวละครกันดีกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มี Max HP หรือว่าเลือดนะครับ ประมาณ 4,590 ไม่ใช่ประมาณหรอก 4,590 เลยนะครับ แล้วก็เป็นธาตุ Fighting นะ ธาตุนักสู้หรือเปล่าวะ ทำไมไม่เป็นธาตุแสงธาตุอะไรอย่างเงี้ย แม่งธาตุนักสู้ แล้วก็มีการโจมตีกายภาพ 2,236 นะครับ Magic 2,236 แล้วก็ Defense 158 Magic Defense 158 แล้วก็ Speed 30 Evasion 10 นะครับผม จริงๆ คนอาจจะแบบปั้นได้ดีกว่าผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าแบบสุ่ม Blessing แล้วได้ Blessing ดีๆ อย่างเงี้ยนะโอ้โห คือแจ่มอะ Blessing พวกระดับ rare ๆอะแต่ผมสุ่มไม่ได้ไง เหลือ 4 อัน ผมไม่กล้าสุ่มก็ไม่ได้อะไรดีเลย ป่าเราไปลุยกันดีกว่า เราไปลุยลุยลุยเราไปลุยลุยลุยไปเลย เอ้าใครเข้ามาไม่ใช่ โอเคมาไปแล้ว
ผมจะมาตายแบบนี้ไม่ได้
มาแล้ว มา2ตัวเองเหรอ อยากได้สัก3ไป นี่นะ มินาโตะก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะ เรามาลองตีธรรมดาดีกว่า ค่อยใช้ skill นี่ นี่กูดกูกูดกูมินาโตะเท่จังครับ มินาโตะเท่จังครับ ลองใหม่ ลองใหม่ นี่ <laughs> ป้าต่อไปเรามาลอง skill ไรจินเรเซนกัน ลาเซนกัน มา อันนี้เป็น skill AOE นะครับ ถ้าเราตีตรงกลางครับ มันจะโดน3ตัวนะครับ โดนเป็นแถบนี้เลยนะ3ตัวนะ แค่3ตัวนะครับผม เป็น AOE 3ตัว เรียกว่า AOE อะไรวะ นั่นแหละ ประมาณนี้ ถ้าเราตีตัวนี้ใช่ไหม สมมติถ้าเราตีตัวริมอ่ะ มันจะโดนแค่2ตัว แล้วถ้าเราตีตัวกลางมันจะโดน3ตัวเลย นี่เดี๋ยวทำโชว์ เย็ด แต่มันหลบได้ ไปต่อไปดู skill I call this Rasengan นี่ เป็นตีตัวเดียวนะ นี่ warp ไปอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วก็กระโดดตบหัว
หมับแม่
โคตรเท่ ต่อไปเรามาดู ulti เลย เราไม่ต้องไปสน damage เพราะว่า damage ยังไงมันก็คาดเคลื่อนกันได้เพราะว่า stat แต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็ breathing ของคนเราไม่เหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ breathing ของคนเรา breathing ของตัวละครเราไม่เหมือนกัน นะ ต่อไปไปดู ulti เลย
โคตรเท่
นี่เราลองใช้ไลจินลาเซนกันให้ดูใหม่ ต้องเห็น3ตัวดู นี่ เป็นไง เท่ดิโคตรจ้าบ นี่เราตีธรรมดา ปัง หายใส่ skill ใส่ skill ปึ๊บ ปัง หน้าหันนะ โอ้ยเมื่อกี้ผมทำอะไร เดี๋ยวเพิ่งใช้ ulti แล้วกันไปใช้ตัวสุดท้าย อุ้ยพอดีเลยนี่ โอ้แบบนี้หายเลยดิ บอสผมหายได้เลยเนี่ย ปัง <laughs> หาย หาย โคตรแรงผมเล่นด่านแรกแล้วเล่น easy มันก็เลยเป็นสภาพนี้แหละ ยัดเต็มเต็มแล้วก็ยัดอีกรอบหนึ่งโคตรจะแรง โคตรเท่ครับมินาโตะอ่ะ ยัดบอสเลยเดี๋ยวบอสไม่ตายนี่ อาเซนกันใส่หน้าบอสไอ้ใส่หัวบอส
หมับแม่
ป้างกระเด็นขออีกทีบอส ไอ้เชี่ยล้อหลบอีก ตายผมตายยังวันนี้มินาโตะผมตาย โอ้โห ไปยัดเลย ป้างหาย
หมับแม่
โดดตบหัว จบแค่นี้แหละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หมับแม่